ผัวเอ้ยนิกเอ้ย นี่เด้ออาหารว่างสิวางไว้หันให้เดี๋ยวเอ้ยสิออกไปเวียกนอกก่อนฝากเบิกไอ้เขยมึงแน่
โดย
โดยเมียจ๋า เอ้าไอ้นิก
ฮะ
มึงสิไปใส่
เอาก็ไปกินอาหารว่างที่เอ้ยเตรียมไว้หันดิ
มันกินยังบ่ได้
เอาเป็นหยัง
เอ้ามันยังกินบ่ได้คันเฮากินหั่นบัดเวลาเอ้ยตัวฮู้น่ะเราสิให้พวกเฮาได้
แล้วสิมาให้เฮ็ดหยังอีกแล้วก็เตรียมไว้พวกเขาสองคน
เอ้ยตัวว่าอาหารหยัง
อ่ะก็อาหารว่าง
นั่นแหละตัวว่างบ่ตอนนี้
ยังกะยังมีเวียกหลายอยู่
นั่นแหละเพราะเอ้ยตัวว่าอาหารว่างก็แสดงว่า เฮายังกินบ่ได้เพราะว่าหยังเพราะว่าเฮายังเฮ็ดเวียกบ่แล้วคันจะกินได้ก็ต่อเมื่อเฮาเฮ็ดเวียกแล้วเบิดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเฮาว่างแล้วเฮาก็ถึงจะไปกินได้ไอ้เคยนี่ก็หิวคือกันอีหล่าเอ้ย
เอาว่าเป็นคนละว่างที่บอกไอ้
โอ้ยมันอันเดียวกันนี่แหละอีหล่าเอ้ยโตไปอยู่เมืองใหญ่จังได๋คือบ่ฮู้คำว่าอาหารว่างฮะคันว่าเฮาอยากกินก็ช่วยกันเฮ็ดเวียกให้มันแล้วเฮาว่างแล้วเฮาก็จึงไปกินนำกันสองคนเฮาเนาะอ้ายเองก็หิวคือกันอีหล่า
โอ้ย
เอ้ยโตก็จึงว่าไอ้อีก
กินน้อยนึงบ่ได้สะบอกเฮ็ดเวียกบักกระโดดแหละก็ยังบ่ได้กิน
มันบ่ได้อย่าเฮ็ดจังซั่นแม่โตอย่าหาเรื่องให้เอ้ยโตมาหาอ้ายแม่ เฮ็ดเวียกช่วยกันให้มันแล้วนี่แล้วเฮาว่างแล้วเฮาก็จะกินเต็มที่เฮ็ดอิหยังก็เต็มที่เลยนะอีหล่าเฮ็ดวอกเฮ็ดเวียกหางอกหาเงินใหญ่มามันก็ลำบากอีกจังซี่แหละมันก็ต้องใช้ความอดทนแน่เด้ออย่าจมลายซ้ำนิดนึงคิดเฮ็ดให้มันแล้วนี่แล้วเฮาจึงไปกินนำกัน
เออ
อาหารว่างก็คืออาหารว่าง
อู้
เฮ็ดเวียกหั่นไปไหม ซ้ำนี่นะ
ได้แต่มองแต่ว่ามือต้องบ่ได
บ่ต้องต้องฮิบไปเอาฟอยพุ่นไปต้องฟอยพุ่น
้ อู้
กวาดให้มันแล้วแล้วไปล้างถ้วยอีบ่หรือว่าเฮ็ดอีหยังอีกให้มันแล้วมัน ว่างแล้วเฮาจึงไปกินนี่ล่ะเอ้ย
หิวหิว
อ้าวอีนี่ โอ้ยกูก็หิวคือกันนี่แหละ
โอ้ยบ่ไหวแล้วได้เนี่ยไอ้คอย
เออมึงจะจมอะไรนะนี่เอ้ย
อ้าวยังบ่พากันแล้วเวียกปานนี้เถอะว่ะ
เออกะซ้ำตัวนี้ล่ะเฮ้ย เดี๋ยวไอ้ซ้ำตัวนี้ล่ะ
อืม เออแล้วอาหารวางปะไว้หันคือบ่มีไผกินยังบ่พากันหิวน่ะ
อุ้ยหิวข้าวจนใจสิขาดและไส้มันสิกินกันเองแล้วนี่
อย่าจมลายนี่พี่เม็ดซ้ำเวียกนี่นะแล้วเวียกแล้วเอียงมันครบหมดทุกอย่างเฮาว่างแล้วเฮาก็จะไปกินนี่นะเอออีกหน่อยเดียวนึงเอออดเอาอย่าจมลายไอ้เคยที่แกหิวคือกัน
โอ้ยกะสมพอแหละเนาะยังคือเก่าหะเนาะตายแล้วอาหารว่างหะนะก็คือกินยามใดก็ได้ตอนว่างเออ
เอ้าก็เนี่ยมันยังบ่ว่างนี่สิเนี่ยจำยังใช้ค่อยๆเฮ็ดเวียกนั่นเวียกนี้อยู่บ่หยุดบ่เซาเฮ็ดแล้วมันสิว่างซะนะ
โอ้แม่นว่าเออเอาซั่นก็เฮ็ดให้มันแล้วกันซะนะแล้วค่อยไปกินบาดเดียวเนาะ
เออ
นะสู้ๆนะ
เออฮั่นแหละนี่บอกเอ้ยตัวก็ยังว่าอาหารว่างเอาอยู่หิมเฮ็ดนี่
โอ้ยบ่เฮ็ดแล้วเจ้าเด็กถ้าเฮ็ดเวียกแล้วจึงว่างแหละจึงกินค่อยนี่สิไปกินแล้วบ่ว่างค่อยก็สิไปกิน
เอ้ยมึงหายมึงได้เอ้ยมึงเว้าเลยเมื่อกี้เนี่ยฮันวะ
เออให้กะยาค่อยสิให้เราคืนค่อยสิให้เจ้าพ่อมันน่ะโอ้จักเป็นหยังว่างเลยจึงกินจังได๋คนหิวสิตายโอ้บ่ได้ว่าเด้อ
โอ้มันไปอยู่เมืองหลวงเมืองใหญ่มาแล้วมันบ่เข้าใจคำว่าอาหารว่างเนาะสำนี่กับบ่มีความอดทนเนาะเพื่อกูเนี่ยนะตั้งแต่ได้เมียมานี่เนาะอดทนทุกอย่าง เอาให้มันว่างให้มันแล้วซะเนี่ย โอเค ว่างแล้วบาดนี่ ไปกินข้าวกันดีกว่าโว้ย เอ้ย อีนิก มึงอย่ากินเบิดหลาย จ่งให้กูแด่